สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ ผมว่าผมเป็นคนพิการนะครับ เราก็ใช้มุกเดิมครับ ดูก่อนนี่เห็นป่ะศัตรูไอ้ พวกไม่ใช่ศัตรูไอ้ พวกเราอ่ะเขาจะเลือกอะไรเราต้องดูนะ ตัวนี้หรอ ไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เวลาเหลือ นิดนึง ใช้ไม่ได้อ๋อไม่ใช้ก็ได้อ่ะ เล่นตัวนี้ก็ได้นะครับ คือแต่ตัวนี้มันขาใต้แต่ถ้ามันแรงนะ ชื่อว่าอะไรอ่ะ เวลล่า ใช่เปล่าก็ไม่รู้ เป็น ตัวอะไรนะ ที่อยู่ในเผ่าปีศาจอ่ะผู้หญิงอ่ะผมลืมไปแล้วมันเรียกว่าอะไร เพราะตัวเนี้ยถ้าอ่านการ์ตูนอ่ะ ต่างโลกอ่ะ มันจะมีเยอะเหมือนกันที่ จะเอามาเขียนนะครับ
Welcome to Arena of Valor.
สวัสดีครับ
Prepare to engage.
เราก็เลือกรถ15กูดาว ผมไปกลางเย้ ตอนนี้เราต้องเก็บเวลกันนะครับ อ๋ออ๋อ นี่แน่นี่แน่
First blood!
เดี๋ยวรู้เลย
An ally has been defeated.
ทางซ้ายขวาโอเค
Those poor souls.
ใช้อันไหนดี ใช้ท่าที่สองแล้วกันเนาะ
On my way.
เราเกาะติดเสาอย่างเดียวอ่ะ <laughs> เกาะติดเสา คือมันโดนท่าสตันมันอ่ะ มันทีเดียวก็จริงอ่ะ แต่เราน่าจะอัพไว้สัก 2-3 อ่ะ
Those poor souls.
เอาข้างล่าง ข้างล่างโดน
An ally has been defeated.
เย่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 
An ally has been defeated.
เย่ เย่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 ตายดิครับ
You have defeated an enemy.
Maybe I was mistaken about you.
เอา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  เอาเอาเอาอย่างนี้ก็ตาย อย่างนี้ก็ตา
You have defeated an enemy.
ย จะลึ่งแล้วเข้ามา
An ally has been defeated.
On my way.
An enemy has been defeated.
ไม่ต้องไปช่วยอะมั้ง <laughs>
Those poor souls.
เอาเอาเอา
On my way.
เอ้ย ทางนู้นน่ะทางนู้นน่ะ
An enemy has been defeated.
อื้อหื อ
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
They can't handle this.
มันจริงมัน
An enemy has been defeated.
เราก็
On my way. This is gonna hurt.
Enemy onslaught.
ไม่กลัวหรอกนะ
Slayer has been defeated.
แล้วก็ เรื่องอันนี้ละกัน นี่ มันถูกกว่านะครับ ด้านขวาด้านขวา ด้านขวา ด้านขวา
Tower has been destroyed.
โดนเลยโดนเลย มาสี่ตัวสี่ตัว
This.
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่โอ้ย
An ally has been defeated.
อุ้ยอุ้ย
Your team has destroyed a tower.
เราต้องอยู่ในป้อม เราต้องอยู่ในป้อม
Enemy bloodbath.
มันอยู่ด้านไหนมันอยู่ด้านไหน โอเคไม่มาไม่มายิงยิงเลย ยิงกลางกลาง เร็ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเวรกรรม
Can't handle
An enemy has been defeated.
This is gonna hurt.
อุ้ย อุ้ยอุ้ยโดนเกือบตายเกือบตาย โอ้ยโอ้ย
You have been defeated. Enemy dominating.
Jamba Ninjo Chongnavona.
นี่แน่ นี่แน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดน
Enemy has been defeated.
โดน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 
Enemy has been defeated.
ขอบคุณครับ
Double kill.
You can't escape.
ใช้ตัวนี้ไม่ มันไม่สตันเลย
Your team Has destroyed a tower. Enemy legendary. Enemy double kill.
บุกเข้าไปด้านซ้ายด้านขวาเร็ว
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
ด้านขวาด้านขวาโดนเยอะ ด้านซ้ายด้านซ้ายบุกเลยบุก
On my way.
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
The gates
Enemy legendary.
have opened.
ประมาทไป
An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
Gavuna.
An enemy has been defeated. Enemy legendary.
For me.
Your team has destroyed a tower.
They can't handle this.
An ally has been defeated.
เดี๋ยวมันมากลางแน่เลยเอาโอเค
Let's do this.
ไปด้านซ้ายไอ้ด้านขวาเรา เวรกรรม
You have been defeated.
พลาด
An enemy has been defeated. Double kill. An enemy has been defeated.
มันวิ่งหนีมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีวิ่งหนีเหรอ
An enemy has been defeated.
Yeah
Jamba Ninjo Chong Navona.
Shut down.
โอเค ต่อไปก็เลือกอันนี้เอาลางๆ
They can't handle this.
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งกลับก่อน กลับกลับกลับ โอ้โหเดินตามไม่ใหญ่เลย อย่านะอย่านะ เห็นนะเห็นนะ เห็นนะ
An enemy has been defeated.
You can't handle this.
อืมอืม
You have defeated enemy.
เข้าไปช่วยดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย
You have been defeated.
โอ้ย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 
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยโอ้ย รอดไหม รอดไหม โอ้โห อ้าว รอดไหม
Your team has destroyed a tower.
ไม่เห็น อ๋อรอดนะ
Dominating. An enemy has been defeated.
โอเค ป้อมเราเขาแตกนะเออไม่ใช่ของเราเขาแตกอะตรงกลางแล้วก็ด้านขวา
Double kill. Shut down.
อย่างนี้เราต้องชนะ ตอนนี้เวลา 14 นาทีนะครับ เว้ยนอนเลยเว้ยนอนเลย
Towers are down. More super minions will be deployed down the middle lane.
Your team has destroyed a tower.
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ย กี่ตัวเนี่ย วิ่งไล่วิ่งไล่โอ้ย วิ่งไล่มาวิ่งไล่มา ชอบจริงๆเลย ชอบจริงๆเลย
Been defeated.
อืม มาดิ มาดิ มาดิ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ตีเข้าไป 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 โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วดู ของที่ผมใส่ได้นะ หรือว่าดูของเพื่อนเราก็ได้นะครับ แต่ผมจะกด แต่ของผมนะ